เป็น
ตน น่าสงสัย เป็นอะไร ต้องมีพิรุธ
จับใจมา
เปิดกระป๋อง
ขอเดชะพระองค์ท่าน ขณะนี้บุตรีของข้าพเจ้า มาขึ้นเฝ้าพร้อมทั้งนำน้ำเย็นๆมาถวายพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันกันซี ขอถวายน้ำให้กับพระองค์ท่านกฤษดาด้วยค่ะ
ขอบใจมากกันซี
อุ๊ยตายแล้วไม่ได้อ่อยคือไม่ได้อ่อย
นี่ พระศรีหงสา
พระเจ้าค่ะ
นี่ลูกสาวของท่านเหรอเนี่ย
ลูกสาวคนโตพระเจ้าค่ะ
โถแม่คุณ เป็นสาวเป็นแซ่ เกื้อนขึ้นหลังซะแล้ว
ไม่ใช่เบค
เอาไม่ใช่เพื่อนเหรอจ๊ะ
ไม่หม่อมฉันไปทำไฮไลท์ผิวมา
อ๋อ
ไฮไลท์ผิวเป็นดวงดวงเลยนะมึง
ขอบใจนะแม่กันซี ที่นำน้ำมาให้ข้าพเจ้ากฤษดา
เสวยเลย
น้ำมีปัญหา เตือนเตือนแล้วนะเนี่ย
ใครไหมคะใคร
ไม่ปาก
น้ำมีปัญหา
เสียการเสียการแล้ว
ไอ้จวด
พระเจ้าค่ะ
ไร้มารยาท
พูดหม่อมฉันอีก
คนอื่นเขาเห็นเข้ามันจะไม่สมควร มึงเป็นทหารของกู
พระเจ้าค่ะ
ทำกิริยาไม่สมควรแบบนี้
พระเจ้าค่ะ ขอประทานอภัย
มึงแดกเองเลย
เออเออฝ่าฝ่าฝ่าบาทไหมคะ
โอ้
มันจะดีเหรอไหมคะ
แล้วเมื่อกี้ เห็นพอดีเลยที่ทั้งเจ็ด
มึงจะกินหรือไม่กิน
เออเออคือ ฝ่าบาทเดี๋ยวหม่อมฉันอยู่นะเดี๋ยวหม่อมฉันเอาให้ใหม่ก็ได้เพคะ
ไม่เป็นไร
ต้องกินเหรอ
แต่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 ว่า
ที่มึงแอะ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 เนี่ย คงจะหิวน้ำกระมัง
สงสัยคอแห้ง
มึงก็น่าจะบอกกูดีๆว่ามึงกระหายน้ำ
ต้องกินเหรอ
กูก็จะให้มึง
ไม่กินมันเททิ้งเนี่ย
แอะหลายรอบแล้วนี่
เสียมารยาท
กินซะ ไม่กินหัวขาด
พุทธค่ะ
เสียมารยาท
ฝ่าบาท
กินก่อนหน้าจะ
แหมเสนอหน้านะอีบ้าน ไปดิ
ร้อนนะเนี่ย
ไม่ร้อนจะเป่าให้มันหาย มาลอยลอยคอมาเป็นผักตบชวาเลยนะมึง มันหมายถึงอะไรเนี่ย โอ้ อีกระจุกนี้ไม่เท่าไหร่ยังดำหน่อย อีเหี้ยไฮไลท์ด้วย มีฟ้ากระแดง สายไหมร้านนี้ปะเนี่ย แหมน่าเทน้ำทิ้งแล้วกินอันนี้ก่อน ไอ้เจนะชอบ
กินยัง
เป็นไรวะจอด เป็นไร
เป็นไร
ติดคอ และไอ้ขนไอ้
แสดงว่าแสดงว่าเป่าออกไม่หมด
ไอ้ขนเจ้าพวกนี้เวลาเข้าแล้วออกยากชิบหาย กูเคยนะเอาเอาแปรงสีฟันล้วงไปยังไม่ออกเลย
พูดก็เห็นภาพไอ้เหี้ย
แหมน้ำนี้เหมือนผสมปลาเค็มยังไงไม่รู้
กินเข้าไป
ฮะ